ถึงแล้วครับวัดภูนะฮะ จำปาสักนะครับสปป.ลาว วันนี้อากาศถือว่าเป็นใจมากๆแล้วก็ แดดไม่มีนะฮะ เหมือนจะมีเมฆฝนแต่คิดว่าไม่น่าจะตกนะครับ ก็เลยทำให้อากาศไม่ร้อนมากเพราะว่าเราต้องเดินจากบาลายเนี่ยที่เป็นกำแพงเมืองเนี่ยขึ้นไปอีกประมาณ1 กิโลนะครับสวยมากธรรมชาติสวยมากอากาศก็เย็นสบายครับไป เดี๋ยวเก็บบรรยากาศไปฝากกันนะฮะ นี่ฮะ
อยากออกกล้อง Toffy Jully
อยากออกกล้อง บ้างครับอะไร
นี่ฮะ ทีม ตากล้อง ที่สุดยอดของ The Ghost Secret นะครับ
อยากออกกล้องอยากออกกล้องเป็นไงล่ะอยากออกกล้อง
ขอหาคอนเทนต์ TikTok ก่อนตอนนี้เขาฮิตอะไรกันวะ เตามหาเศรษฐีเหรอ ไปหาที่ไหน
บัสเดียวกันผมย้ายอีกบัสนึง ไปนอนดีกว่า
เอามาแต่ไม่ได้ใส่
ประตูทางเข้าเป็นต้นตาลคู่ด้วยอ่ะ <laughs> โอ้เจ๋งอ่ะ มีต้นตาลคู่กันนะฮะ เปรียบเสมือนประตูทางเข้านะครับ
เขาได้เหรอ พี่ไปตักปลาแบบสวยๆร้านหมูกระทะ
<laughs>
ต้องอายแบบ ความฝันไม่ต้องอายนะ
ตัวนี้ของผู้ชายตัวนี้ของผู้หญิง
อ๋อ มีปราสาทของผู้ชายกับของผู้หญิง ซึ่งเทวสถานด้านบนเนี่ยนะฮะเป็นเทวสถานเกี่ยวกับ ทางศาสนาฮินดูนะครับ เป็น สถานที่ที่แบ่งแยกกันชัดเจนนะครับสองฝั่งนี้นะฮะฝั่งข้างหลังผมเนี่ยเป็นของผู้หญิง ฝั่งทางนี้นะฮะเป็นของผู้ชายเขาบอกว่าเอาไว้ ปลดสัตตาวุธนะครับสำหรับผู้ชายและผู้หญิงแล้วก็เปลี่ยนเสื้อผ้าอาภรณ์นะครับ ชำระล้างร่างกายก่อนที่จะเดินขึ้นไปเทวสถานเพื่อไปประกอบพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์ด้านบนนะครับอันนี้ก็ตามบอกเล่าของ พี่ไกด์นะครับที่เขาแนะนำให้เราทราบกันไปเข้าไปข้างบนกันครับ
ขอถ่ายรูปหน่อยครับ
ครับผม
เอาไหมคะพี่
เอาน้ำเอา
บาท
ไม่ที่ชุดนึง ไม่แต่มาชุดนึง
เอาอีกชุดนึงเหรอ เสียบ
ไอ้ไข่เหรอคะเนี่ย
ไหน
ไม่ใช่ใช่ไหม
บอกไว้จริงๆอะยืนคนละขั้นก็ได้นะแต่ต้องถ่ายแปด มันเอียงด้วย
เห็นไหมบอกแล้ววันนี้ไม่ใช่
แสดงว่ายังไม่เห็นทางนู้นนะดิ
ยังไม่เห็น
แสดงว่ายังไม่เห็นทางนู้นนะดิ
ยังไม่เห็นข้างหลัง
ดังกรุบดังกรับ
กรุบกรับกรุบกรับ
โอ้ยตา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 ย โอ้ยเจ็บขาจริงนะ
เหลืออีก77ขั้นครับ เหลืออีก77ขั้นครับ
อันนี้ก็คือถึงแล้วใช่ไหมคะ ถึงแล้วค่ะ เส้นทางขึ้นสู่สวรรค์ชั้น7ค่ะ
ว้าว อยากขึ้นสวรรค์มานาน
มดแล้วค่ะมดแล้ว มดอีนี้มดแต่มองขึ้น
ดู
จะขึ้นแบบสง่า
คานใช่ไหมครับ
คานหมอบขึ้นไป
เอาแล้ว
ต้องยังไงครับต้องอย่างนี้
ถึงแล้ว
กล้องรอข้างหน้า กล้องรอข้างในเลยส้มบอกกล้องรอข้างในคนหนึ่งกล้องรับหน้าคนหนึ่ง พรังสุปภาตังสุติตังสุขโนสมุตโตจสุยิทังพรหมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขิโนเอวังตวังโยโหชยมัสสุขมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโปคะเลทิเสเกสัพพพุทธานังอัคคปโตปโมทติสุนัขตังสุมังครังสุปภาตังสุจิตังสุขโนสมุตโตจสุยิทังพรหมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังมโนกัมมังปณิติเตปทักขินังสัพพนานิปตวานะละคันตเถปทักขิเนสาธุ สัพพยามังเอวังตวังวิชโยโหตุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโปคะเลเกสัพพพุทธานังคัปปโตปโมทติสุปทังสุยิทังสุปภาตังสุจิตังสุ
มันจะเป็นต้องหน้าไหม
เสร็จสิ้นนะครับก็เป็นพิธีการถวายดอกไม้แล้วก็เทียนอารตีนะครับที่อาจารย์โอเล่นำถวายเรียบร้อยแล้วก็ ผูกแขนนะครับใน เทวสถานแห่งนี้จริงๆแล้วเดิมทีเทวสถานแห่งนี้เป็นศาสนาฮินดูนะครับ แล้วก็พอยุคเปลี่ยนถ่ายศาสนาก็คือยุคที่ ศาสนานี้ หายไป หลังจากที่ อายุ น่าจะไม่รู้ว่ากี่ร้อยปีหลังจากที่เขาสร้างนะฮะ ศาสนาพุทธก็ได้เข้ามา ใช้สถานที่แห่งนี้เป็น พุทธอุทยานแทนนะครับก็คือนำพระพุทธรูปมาประดิษฐานแทนเทวสถานก็คือตอนก่อนเขามีศิวลึงอยู่นะครับอันนี้ตามคำบอกเล่าของพี่ไกด์เราก็เก็บเอามาเล่าให้ฟังนะถ้าข้อมูลมันคลาดเคลื่อนหรือมันตกหล่นยังไงหรือผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยด้วยนะครับก็พยายามจะเล่าเท่าที่เราได้ยินมานะครับเราก็เป็นคนไม่ได้ศึกษาหรือไม่ได้มีความรู้อะไรเกี่ยวกับสถานที่เพราะเราเป็นคนที่มาครั้งแรกเหมือนกันนะครับแต่บอกได้เลยว่าเป็นที่ที่เข้มขลังและศักดิ์สิทธิ์แล้วก็สวยงามมากนะครับ หลับตาแล้วก็นึกภาพย้อนกลับไปเมื่อสมัยเขาสร้างเสร็จใหม่ๆผมว่าน่าจะเป็นอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่และอลังการมากๆเพราะว่า location เขาสุดยอดมากนะครับอันนี้เป็นภูเขานะภูเขา นะครับภูเขา แล้วก็ เทวาลัยเขาเนี่ยอยู่หลัง พิงภูเขา แล้วก็ ทำแบบเป็นชั้นขั้นบันไดลงไปลงไปจนสุดลูกหูลูกตานะครับข้างหน้าเป็น เหมือน ทะเลสาบหรือเหมือนแอ่งน้ำนะครับข้างหน้าน้ำข้างหลังเป็นภูเขา โอ้โหอลังการอลังการยิ่งใหญ่มาก นี่เป็นไง คนละแท่งครับ ผู้บ่าวลาว เอาใครยังไม่ได้ไอติมใครยังไม่ได้ไอติมไปเอาไอติมตรงตู้ไอติมเลยบอกว่ายังไม่ได้ไอติมครับไปเดี๋ยวไปบอกพี่คนผู้หญิงใส่ชุดขาวตรงตู้ไอติมบอกยังไม่ได้ไอติมครับ
ไปผม
เดี๋ยวพาไปพาไปเลยพาไปเลยพาไปเลย
มีรูปจระเข้มันไม่ใช่ฉี่จะไปห้องน้ำ
พามาเข้าห้องน้ำครับ เพื่อน นะฮะแก๊งเพื่อนผมที่ ปักเซครับนี่ พามาเข้าห้องน้ำ ดูแลง่ายฮะไอติมคนละแท่งครับเนี่ย <laughs> ไหนอ๋อห้องน้ำอยู่นี่ โอ้โหธรรมชาติสวยงามมากนะ ยังเป็นหินแบบเขียวๆแบบมีตะไคร่มีมอสเต็มเลย และนี่คือ หน้าผาที่มีน้ำศักดิ์สิทธิ์อยู่นะครับ
ไม่ตกคนเดียวเลยนะเหมือนจะเอาเราตกด้วย
ดอม ดอม
จูนจูน
ทอฟฟี่ไปถ่ายนู่น หัวใจอยู่นู่น หัวใจอยู่
เมื่อสักครู่ที่เรามาเราเดินขึ้นไปข้างบนก่อนนะครับ ตอนขากลับลงมาเราก็มาแวะตรงจุดนี้นะฮะซึ่งอาจารย์โอเล่กระซิบบอกไว้ว่า ถ้าจะมาขอในเรื่องของการงานให้มาขอตรงนี้ เพราะว่าเดิมทีตรงนี้น่าจะเป็นที่ประดิษฐานของโคของพระศิวะนะครับ พระโคเผือกของพระศิวะ น่าจะชื่อโคนนทิ หรืออุสุภราชนะครับ ถ้าเป็นข้อมูลที่ไม่ผิดนะครับ อันนี้ทางพี่ไกด์เขาก็บอกเอาไว้ว่าตรงเนี้ย เคยเป็นที่ประดิษฐานของโคนนทินะครับ ก็สามารถมาขอนะครับในเรื่องของการงานได้นะครับ ก็เรียบร้อยขอเรียบร้อยแล้วนะครับ